เวลาที่แมวกินอาหารเสร็จ หลายครั้งเราจะเห็นพวกเขาทำท่าตะกุยพื้น ตะกุยผ้า หรือข่วนบริเวณรอบๆชามอาหาร คล้ายกับว่ากำลังพยายามกลบอะไรบางอย่าง ทั้งที่จริงๆ แล้วก็ไม่มีอะไรให้กลบเลย พฤติกรรมนี้มาจากสัญชาตญาณของแมวโดยตรง ในธรรมชาติ แมวป่าจะต้องระวังภัยจากนักล่าตัวอื่นๆ หลังจากกินอาหารเสร็จ พวกเขามักจะซ่อนหรือกลบซากอาหารที่เหลือ เพื่อไม่ให้กลิ่นฟุ้งกระจายออกไป การซ่อนกลิ่นจึงเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวเองให้ปลอดภัย อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ แมวบางตัวพยายามเก็บอาหารไว้กินทีหลัง แม้จะไม่ได้เก็บจริงๆ แต่ท่าทางที่เหมือนกำลังกลบก็คือการเลียนแบบพฤติกรรมนี้นั่นเอง คล้ายกับว่าอาหารยังไม่หมด ยังซ่อนไว้ใช้ได้ในภายหลัง บางครั้งพฤติกรรมนี้ก็สะท้อนความไม่ชอบอาหารที่กินอยู่ ถ้าแมวรู้สึกว่ากลิ่นหรือรสชาติไม่ถูกใจ เขาอาจทำท่ากลบเหมือนกับสิ่งที่ไม่ต้องการ และอีกสิ่งหนึ่งที่ควรเข้าใจคือ แมวมีนิสัยฝังแน่นในการกลบสิ่งขับถ่ายอยู่แล้ว การเคลื่อนไหวที่เห็นจึงอาจเป็นเพียงการสืบต่อพฤติกรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด ดังนั้น การที่แมวกินเสร็จแล้วทำท่ากลบอาหาร ไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติ แต่เป็นสัญชาตญาณธรรมชาติที่บ่งบอกถึงความระมัดระวัง ความต้องการซ่อนกลิ่น หรือแม้แต่การไม่ชอบอาหารบางชนิดของพวกเขาเท่านั้นเอง